วันหยุดเพื่อนๆทำอะไรบ้างคะข้าเจ้าก็เดินทางไป เรียนเกี่ยวกับเรื่องหุ้นค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะการหาความรู้เนี่ยฟรีเยอะแยะไปหมดสมัยก่อนเนี่ยมันต้องซื้อคอร์สซื้ออะไร แล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่าน เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มี YouTube ไม่มี Facebook ไม่มีสื่อโซเชียลที่เป็นภาพและเสียงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปใช้การจดจำอยู่ในห้องเรียน ซึ่งจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้มากๆเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องแบบไปจ้างผู้เชี่ยวชาญ จ้างคนอื่นให้ช่วยเทรดหุ้น แล้วก็ ฟังจากกูรูซึ่ง บางคนก็จะถูกหลอกนะคะแล้วก็บางครั้งกูรูก็กูพลาดก็มีก็ทำให้สูญเสียเงินกันก็จะได้ยินข่าวว่าฆ่าตัวตายกันล้มละลายจากหุ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะเพื่อนๆนะสามารถที่จะแบบว่า ไปเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยนะคะ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ วันนี้ข้าเจ้าก็ไปเรียนกับ eFin School นะคะฟรีนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นแต่ตอนนี้ยังเดินทางไม่ถึงเลย แต่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ย มี skill ใหม่ๆเพิ่มขึ้น การเรียนรู้เรื่อง ยากๆในครั้งแรกๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องหุ้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ ยากเนาะ ก็ ถ้าแรกๆถ้าเพื่อนๆไปอาจจะปวดหัวจะง่วงนอนอาจจะ อะไรเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายเหมือนไปเรียนสูตรไอน์สไตน์เพื่อนๆก็ใช้วิธีแบบว่า เหมือนเราแบบไปนั่งเล่นอ่ะ เหมือนไปนั่งเล่นคาเฟ่ทำเหมือนฟังเพลงหรือเพื่อนๆอาจจะไปฟังเพลงหรือ ไป ดู เหมือนไปนั่งเล่นดูนู่นดูนี่ ในห้องเรียนไปก่อนก็ได้นะคะ หรืออาจจะฝึกฟังจากใน YouTube ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าแรกๆข้าเจ้าฟังเรื่องหุ้นเนี่ยจาก YouTube จากอะไรเงี้ยก็ ง่วงนอนแล้วก็ เบื่อแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะคะ เบื่อเหมือนเราไปเรียนฟิสิกส์เรียนคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ฟัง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 ทุกวันนะคะ ฟัง จน เริ่มคุ้นเคย เพราะว่า อันนี้คือวิธีการหลอกสมองนะคะ ให้ อยากเรียนรู้ในเรื่องยากๆ เพราะว่าสมองเราอ่ะมันจะไม่ชอบเรียนอะไรที่ยากๆ สมองรักอะไรที่ง่ายๆนะคะ สมองเนี่ยค่อนข้างจะขี้เกียจธรรมชาติสมองเป็นแบบนี้นะคะวิธีการหลอกก็คือ ให้สนุกไป ข้าเจ้าก็หลอกสมองด้วยการฟังเรื่องหุ้นทุกวันทุกวันนะคะแล้วก็เริ่มคุ้นเคยเริ่มอะไรเงี้ยปัจจุบันเนี่ยก็เรื่องฟังเรื่องหุ้นเรื่องรายได้แบบ เหมือนเราฟังเพลงไปเลยไม่มีอาการปวดหัวไม่มีอาการเครียดอีกเลยแล้วก็มันก็เป็นหนทางที่หาเงินได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะทำให้เราแบบว่า ได้เปิดโลกทัศน์แล้ว การเรียนรู้เรื่องหุ้นเนี่ยมันก็จะบังคับให้เราแบบว่า ต้องฟังข่าวสารทั่วโลกไง ทั้งการเมืองเศรษฐกิจเรื่องสงครามแล้วก็ต้องไปรื้อดูประวัติศาสตร์เศรษฐกิจโลกประวัติศาสตร์การเงินการธนาคารโลกมันก็ทำให้เราแบบโหมีความรู้มหาศาลเลยนะคะรู้ว่าอ๋อ เรื่องของเงินเนี่ยมันสำคัญยังไง มันเกิดมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ค่อยๆพัฒนาไปแล้วเราก็มีโอกาสได้สร้าง connection ด้วยนะคะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถใช้ชีวิต คนเดียวบนโลกใบนี้ได้ค่ะเราต้องมีเพื่อนนะคะเราต้องมี connection นะคะที่จะ ใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันเพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมไง เราจำเป็นต้องมีเพื่อนนะคะ แล้ว สำหรับคนโสดก็ไม่เหงาด้วยนะคะแล้วก็ดู smart ด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะ ใช้ความรู้ ที่เราไปร่ำเรียนมาหาเงินให้ตัวเองได้ด้วยนะคะไม่มากก็น้อยอ่ะ ก็มันก็เป็นสิ่งดีถ้าเพื่อนๆสนใจพวกหลักสูตรการเทรดหุ้นต่างๆหรือการวางแผนการเงินเป็นระบบก็ติดต่อได้นะคะ